มาทั้งทีจะมาคนเดียวก็ไม่ได้ไงพี่เจน
เออ
เออ
เปิดตัวในนี้เลยเหรอ
เปิดตัวได้ไหมล่ะ
อ้าว
เพราะจริงๆก็เพิ่งโดนอัพหักอกมา
เออ
เออน้องสาว
เราต้องการคนดูแลพอดี
อ่า
เออ
กูเขินเลยเนี่ย
เขินอะเขินเองอะ
อ่ะ
อะยังไงนะเราเราต้องเริ่มมันยังไงเพราะ
มัน
ไม่
ไม่เคย
ต้องเริ่มการที่
เรายังไม่เริ่มเรื่องขายของ
เออ
อ๋อ
เราต้องสัมภาษณ์ก่อน
โอเคมาสัมภาษณ์
ใช่ต้องสัมภาษณ์ก่อน
ครับ
หนูก่อนเลย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อทาวครับ
อุ้ย
อืม
ทีเท้าที
ชื่อ
ชื่อ
เท้า
ที
ทาว
ทีเท้า
ชื่อทีค่ะ
ทีเท้า
ทีเทา
อ๋อทีเทา
ทีเท้า
ทีเทาแล้วเท้าสูงไหม
สูงครับสูงครับ
อ๋อ
เออ
สูงประมาณกี่นิ้ว
อุ้ย
โอ้ยถามเลยเหรอ
ไม่ไม่เขาเรียกต้องเรียกว่าอะไรนะฟุตหรืออะไรนะกี่ชั้นหรืออะไร
โอ้
ให้ให้ทุกคนไปเดาเอา
โอ้
อ้า
เฮ้
ย
ย
นี่ว่าก็ประมาณสี่สิบชั้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือสี่สิบ
โอ้
เออ
เก้าชั้นมีกี่ชั้นคะ tower นี้
ย
เราดี
เออ
เออ
อ่าไปต่อไปต่อหมื่นห้าแล้วขอยี่สิบล้านหัวใจมา
เอาหัวใจหน่อยค่ะ ยี่สิบล้านหัวใจ
ใช่
เยอะมากเลยนะไม่เคยเห็นเลยหนูในช่องหนูเองเนี่ย
ใช่ โอ้
<laughs> ในช่องหนูเองก็ยังไม่เคยเห็นหนึ่งล้านยังไม่เคยเลย <laughs> ไอ
เยอะ
พี่เจนนี่เป็นไงบ้าง
โอ้ยไม่ค่อยได้พักค่ะสนุกดี
อ๋อ
ดราม่ารายวันแต่สนุกเพราะว่าแบบว่าทำใหม่ไงมันเพิ่งแบบยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ย
เนาะ เกต
เลอก็แบบสนุกดีแล้วพี่กะทิเอาโปรดีๆมาหรือเปล่า
เออ
โปรดีๆมีแน่นอนอ่ะใช่ไหมครับพี่ทาวจ๋า
ใช่ครับจากราคาปกตินะครับห้าร้อยเก้าสิบนะครับ
อืม
ตอนนี้มาไลฟ์ของพี่เจนนี่ใช่ไหมคือตอนนี้แค่สองแปดเก้าเท่านั้นนะครับผม
อ่า
อื
สองแปดเก้าเท่านั้นนะครับ
ม
ชื่อแบรนด์ว่า
เป็นของอพายเยโลครับอพายเยโลใช่ครับ
อืม
เป็นน้ำชงสับปะรดครับผมตัวนี้
เอ
เฮ้ยน้ำชง
นะครับ ใช่ครับ
น้ำชงสับปะรดคือ
ย
ถูกต้องครับ
เขาขายดีอันดับหนึ่งของของ
อืม
บอเลยดีกว่า
อ่าครับ
เอ
ก็เลย
ก็เป็น
มา
อ
ตัวที่ขายดีเลยใช่ครับ
เอา มาลดราคาให้พี่เจนนี่เลยโดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ
เออ
ใช่แล้วก็มาเปิดตัวเป็นแฟนหนูด้วยที่นี่
อุ้
เอ
พอจริงๆ
ย
อ
แล้วว่า
พอรักษาแผลใจได้ดีเลยใช่ไหม ฮะ
ก็ดี <laughs> คือหนูเองอ่ะหนูเองเป็นคนที่ move on เร็วดีกว่า
เอาดีๆกันดีเอา
เออ
ใช่
ดี
อ่ะพูดถึงเนาะคนที่จะไปจมปากกับคนเก่าอ่ะมันก็จะเหนื่อยใจ
ต้อง
ๆอืม
แล้วก็ต้องรีบหาของใหม่ของแซบกว่าเดิม
เอ
อืม
นะอย่างพี่พี่พี่ทาวเนี่ย
อ
วิกลืนน้ำลายเลย อยากชิมจริงเลยไงก็ไม่รู้
เอ้ยไม่แต่ว่าบอกว่ากินน้ำสับปะรดนี่มันดีนะ
อ้าย
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร
มันจะหวานเหรอ
มันอร่อยไง มันหวาน
แล้วแล้วสับปะรดของเราเลิศด้วยไงพี่ทาว
ใช่ครับ
เลิศยังไง
อร่อยทานง่าย
อื
อืมใช่ครับ
ม ทำง่ายหวานง่ายไหม
หวานเหมือนกันครับผม
อ้ายกะดี
ไม่เธอก็ฉันไม่เธอก็ฉันไม่เธอก็ฉันวันเนี้ย
คนในนี้
เออไม่เธอก็ฉันวันเนี้ยเอ้ย
ฉันไม่เคยกันฉันไม่เคยกันฉัน
อ่ะพี่ทาวมาชงให้เจนนี่ดูหน่อยได้ไหมคะ
โอเคเลยครับได้เลยครับได้ครับผมโอเคครับ
ขอแก้วให้พี่ทาวหน่อย
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
นี่แก้วค่ะพี่
โอเคครับ
ค่ะช่วยช่วยกันนะ
ก็ ก็ตัวน้ำชงนะครับน้ำชงไอ้สับปะรดตัวนี้นะครับก็
กระเถิบมาอีกค่ะ
โอเคครับได้เลยครับ ก็นี่ครับในหนึ่งกระปุกนะครับคือมีอยู่หนึ่งร้อยกรัมนะครับก็คือตอนนี้ถ้าเซตเนี้ยคือได้ไปเลยสามกระปุกนะครับ
ค่ะ
อ่า
แต่
สามกระปุกแล้วก็เนี่ยครับก็คือในในหนึ่งกระปุกนะครับก็คือจะมีช้อนแล้วก็จะมีนะครับแล้วก็นี่เลย
แกะเลย
แป๊บ
แกะได้เลยนะครับ
นี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้สองร้อยสองร้อยแปดสิบเก้าบาทสามกระปุก
แกะได้เลย ใช่ครับสามกระปุก
ฮะ
อีเจน
ใช่ครับสองแปดเก้านะครับสามแปดเก้า
ตะกร้าที่ขึ้นอยู่คือสามกระปุกเหรอ
คือสามกระปุก
ใช่ครับสามกระปุกเลย
เออได้สามกระปุก
กดสามกระปุกสองร้อยแปดสิบเก้าค่ะ
สามกระปุกครับผม
ว้าย
สามกระปุกนะครับ
ว้ายจริงปะเนี่ยตอนดิวมาไม่รู้ราคานี้
ใช่ครับ
กูบอกแล้วลูกค้าเลียนแบบมึงไง
อ่านะครับ
ความจริงมันประมาณห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ก็
อ๋อเจ๊
ใช่ครับ
ต่อกระปุกเหรอ
ก็นะครับชงไปนะครับประมาณสองช้อนนะครับสองช้อนนี่คือก็
สามกระปุกห้าร้อยเก้าสิบ
ลูกค้ากดได้สองสี่ห้านะ
โอ้ได้ครับ
ใช่ใช่เมื่อ
โอ้โห
คุ้มมากครับคุ้ม
ว้าย
กี้ลงแล้ว
มากครับ
สามกระปุก
สามกระปุก
ใช่ครับก็ชงไปเลยนะครับชงไปเลยเป็นสารสกัดเข้มข้นเลยนะครับของสับปะรดนะครับแล้วก็ยังจะมีของพวกส้มแขกแล้วก็มะขามป้อมด้วยนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับอาจจะแบบว่าสีมันอาจจะแบบว่าเป็นแบบนี้เพราะว่า
เวอร์มาก ใช่แรงมาก มันคือสับปะรดอ่ะ
อ่าใช่ครับสับปะรดอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้แต่งสีด้วย
อ่า
นะครับไม่ได้แต่งสีด้วยก็ประมาณนี้
ดีแล้วค่ะเอาแบบออ
แล้วถ้าวันนี้
นะครับ
ร์แกนิก
นะคะ ครบ สองพัน บ้านจะให้พี่ทาวหอมแก้มพี่กะทิ
เปิด
ว้าย
โอเคครับเนี่ยครับประมาณนี้
เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย
ได
ได้ครับได้เลย
้ได้เลย
อุ้ย
คนดูจะได้ไหม
ได้เลยครับ
แล้วเราเป็น
เออ
นะครับ ก็สามารถชงกับน้ำเย็นหรือว่าอุณหภูมิปกติได้เลยนะครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็
อันนี้คือหลักๆช่วยเรื่องอะไรคะ
ก็สำหรับคนที่แบบว่าชอบทานอาหารรสจัดรสเค็มอะครับสามารถแบบว่า
เออ
อ๋อ
ได้เลยพวกส้มตำชาบูหมูกระทะอะไรพวกนี้ครับพอทานไปปุ๊บแล้วก็มันเหมือนเป็นการเคลียร์ร่างกายประมาณนี้นะ
โอเค เอ
อ่
ครับ
อ
ช่วยได้ประมาณนี้เนาะโอเคครับก็ฝากด้วยครับผมฝากแบรนด์ไพโรด้วยนะครับ
า
เออ
โอเคครับประมาณนี้
สำหรับคนที่ติดแซบดีกว่า
อ่า
เออ
ติดแซบกินโซ
ใช่ครับ อืม
สาวโซโดงโซอะไรอย่าง
อ่
เงี้ย
ใช่ครับก็คือตอน
า
กิน
เช้ามาคือรับรองเข้า ห้องน้ำเลย
เอ
ใช่ครับห้องน้ำเลยนะ
อืม
อ
ครับ
ปลดโซออกไปจากร่างกาย
ปอดปวดบุกปวดบิดปะจ๊ะ
ไม่มีอาการปวดบิดแน่นอนครับผมใช่ครับประมาณนี้นะครับไม่มี
โอ้โห
มีใส่สต็อก power bank ตามจำนวนหน่อย
นะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับตอนนี้คือให้ราคาพิเศษเลยเฉพาะพี่เจนนี่นะครับรายนี้ก็สองแปดเก้า สามกระปุกเลยนะครับแล้วก็ทานได้เป็นเดือนนะครับตัวนี้
โอ้ อ่ะเร็วๆอีกสามนาทีกว่านะ อันนี้เป็นน้ำสับปะรดนะคะ
อ่า
ลูกค้าตะกร้าที่ขึ้นอยู่คือได้หนึ่งสองแล้วก็สามแบบนี้
สามกระปุกนะคะ
ใช่ครับแล้วก็
แรงมาก
ทานง่ายครับผมแล้วก็เปรี้ยวหวานขออนุญาตให้ทานได้ไหมครับ
อุ้ยได้ค่ะ
ป้อนสิคะ
แต่ตามจริงต้องเป็นผู้ชายทานน้ำสับปะรดบ้างกระเทยทำมันแปลกๆปะกระเทยทำมันยังงงๆไหม
ผู้หญิงก็ทานได้
ผู้หญิงก็ทานได
ทานได้ครับผมทานได้เหมือนกันครับ
้
นี่ดู อืม
กะทิกะทิต้องอุ๊ยกะทิมือเจ็บอะค่ะป้อนกะทิได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับป้อนเลย
โอ
เอ
ครับ
้
้ยสู
ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ สองพันเถอะอยากโดนหอม
ว้าย
สองพันเถอะขอร้อง
โอ้
อยากโดนหอมแก้มอยากโดน harassment สุดๆ
อืม
โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วก็แนะนำว่าให้ทานน้ำตามไปเยอะครับผมก็จะช่วยในเรื่องกลไกของร่างกายด้วย
อ่า
นะครับ
อืม รสชาติเป็นสับปะรด
เออ
อ่า
อืม
อร่อย
คิด คิดเพิ่ม เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะกดในตะกร้านะคะตอนนี้ราคากำลังแบบเลิศมาก
ค่ะ
ใช่ครับ
สามกระปุกนะคะ วันนี้ไม่ได้แจ้งว่าใครมาบ้าง เพราะว่าวันนี้ได้แค่สามคิวเพราะเดี๋ยวมีไปรายการทีวี เดี๋ยวตอนค่ำก็ต้อง
อืม
อืม
ไปรายการทีวีแล้วอืมใช่
ก็ต้องไปแล้วเหรอจะก็แก้วเลยเหรอพี่เจน
วันนี้ก็เลยแบบพิเศษให้พี่กะทิแล้ว
ใช
ใช่คือคือจริงๆ
ก็
่
แล้วว่าหนูอ่ะอยากมาตั้งนานละ
เออ
แต่ไม่รู้มาเอาสินค้าตัวไหนมา
ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้
นี่ไงได้น้ำสับปะรดมา
ก็ได้น้ำสับปะรดมาเลย
แล้วไม่เคยขายด้วยนะ น้ำสับปะรดอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่วันนี้เป็นวันแรกเลย
จริงวันนี้ครั้งแรก
ใช่ครับได้เลยสามกระปุกนะครับ
สามกระปุก
สามกระปุกค่ะ สองสี่ห้านะคะ
ว้าว
นี่
ยืนยันออเดอร์มาเล
เย้กะทิกินแล้วรสชาติเป็นยังไงจ๊ะกะท
ย
เป็นสับปะรดเลย
ิ
เพราะว่าเขาไม่มีการปรุงแต่งสีด้วย
เออ
ปรุงแต่งกลิ่นด้วยนะคะ
เออ
แล้วก็อยากจะบอกว่าอร่อย
เออ
หอม มัน หวาน <laughs> รสชาติอื่นอาจจะ
โอเคครับ
เออ
อาจจะต้อง <laughs> ผลลัพธ์ออกมาก่อนถึงได้รสชาตินั้น
เออ
เออแล้วนี้สอบถามนิดนึงได้ไหมคะถ้าสมมุติเป็นสายแบบเป็นสายแบบตืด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 ปะตุงปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ควรใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี้เลยคือผมก็กลัวว่าพูดไปกลัวจะแบบ
เออเข้าใจ
ตืดตืดตืด
ไม่ได้นะ
เข้าใจ
ตืดอ่ะตืดตืดตืดตื
ครับก็คือได้เลยตัวนี้เลยครับ
เออ
ดอ่า สำหรับสายตืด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 แล้วก็เอาสารแบบอะไรไม่ดีเข้าร่างกายเนาะ
อืม ถูกต้องครับผมใช่เลย
อืม
ตัวนี้ก็สามารถเคลียร์ใช่ไหมคะเอ
เออ
ใช่ครับเคลียร์เลยใช่ครับ
อ
เกียร์เกียร์
นั่นเอง
ก็ก็เอออย่างเช่นการที่เราจะเคลียร์ร่างกายบางทีอาจจะต้องกินผลไม้หรือว่าพวกผักอย่างเงี้ยปริมาณ
เคลียร์เคลียร์
ค่ะ
เยอะแต่
อืม
ค่ะ
เราสกัดมาเหลือเพียงแค่ในกระปุกเท่านั้นนะครับประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ลดนะ แล้วประเด็นคือได้สามกระปุกอะ
เออ
ใช่
ใน
ถูก
ใช่ครับ
ราคาเนี้ย
ต้องตกใจ
จริง
อันนี้คือตกใจตอนแรกก็เอากระปุกเดียวสองร้อยแปดสิบเก้าบาทก็ว่าถูกแล้ว
ใช่ อันนี้คือ
วันนี้ได้สามกระปุกเพื่อ
สามกระปุก
ใช่ครับ
ให้ทุกคนได้ไปทดลองกันเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับเอาไปทดลองรับรองกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน
โอ้โห อ่า
อ๋อ
เลิศ
ซื้อซ้ำเพราะพ่อค้าด้วยหรือเปล่า
เออ
เพราะพี่ทาวด้วยหรือเปล่า
ครับ
เฮ้ยกะทิ
ไอ้จริงๆแล้วคือแบบมันก็เขินอยู่นะ
ไอ
ไอ้น้ำสับปะรด้สำหรับใครที่ชอบกินอาหารรสจัด
ใช่ครับ
กินเยอะกินโน่นนี่นั่นนะคะกินแซ่บ
ค่ะ กินแซบกินโซ
นะคะแนะนำเลย เออ กินโซ
กินโซ
ใช่ครับ
นี่อร่อยปะ
เนี่ยนี่ อร่อย
เอ้ย
ไอ
วันนี้ดูเรียบร้อยอ่ะ พี่ชอบเลยอ่ะ
คือจริงๆนะหนูเป็นสาวเรียบร้อยนะพี่เจน
จริงเหรอ
คือทุกคนเนี่ยเห็นในโซเชียลว่าหนูเป็นคนรุนแรงร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวจริงหนูเรียบร้อย
เออ
จริงผู้ชายก็เลยติดแบบติดกับความเรียบร้อยของหนูไงเวลาเจออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
เออ เอออุ้ยแม่มันร่วงเออ ตอนนี้ลูกค้าถามว่ามีกระปุกเดียวหรือว่าราคาลงได้อีกไหมคะ เขาอยากซื้อนะ
อุ๊ยได้
แต่ว่าเราต้องแบบว่าดีล
กระปุกเดียว
ถ้าเหลือปุกเดียวเหรอ
กันก่อน
หนึ่ง
เดียวใช่ไหม
ใช่
กระปุกเหรอเดี๋ยวก่อนไม่รู้ว่ามีมีตะกร้าหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนต้องต้องสอบถามทีมงานก่อนนะครับถ้าเป็นกระปุกโอเคนะครับ
โอ้ย
เอาจึ้งๆเลยอะค่ะกระปุกเดียวยอดมันจะได้วิ่งไปแบบปั๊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 บอย่างเงี้ยค่ะ
เออได้
ประเด็นคืออะไรรู้ป้าสามปุกก็ถูกแล้วอะ
หนึ่งกระปุกเก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้าหนึ่งกระปุกเก้าสิบเก้าไปเลย
จริงปะ
เก้าสิบเก้าบาท
ครับได้เลย
ถ้าสามกระปุกมันก็
ได้ไหมคะ
เอาไหมคะพี่กะทิเก้าสิบเก้าบาท
เอาไหมทุกคน
เก้าเก้า
ปุก
ได้ได้ได้ไปทดลองอ่ะ
ชอบมากนะ ถ้าหนึ่งกระปุกเก้าเก้าจริงอ่ะ
อืม หนึ่งกระปุกเก้าเก้า
หนึ่งกระปุกเก้าเก้า
นี่ครับได้ไหม
โอ้โหได้ไหม
อุ้ย
ทดลองใช่ไหมทดลองแบบ
ได้
ทดลองทดลอง
ทดลอง
ทดลอง
ได้นะครับ
กระปุกหนึ่งร้อยกรัมค่ะทุกคน
ใช่ครับหนึ่งร้อยกรัม
ใช่ค่ะหนึ่งกระปุกร้อยค่ะ
มันกินได้กี่ครั้งคะกระปุกหนึ่งพี่เทา
หนึ่ง กระปุกหนึ่งได้อาทิตย์หนึ่งนะคะเพราะว่าหนึ่งช้อนได้ห้ากรัมค่ะ
โอ้โห โอ้โ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าซื้อสามกระปุกก็คือหนึ่งเดือน
ห
ใช่ประมาณ
ใช่ครับได้เป็น
อ๋
นั้น
เดือนเลยใช่ครับ
โอ
อ
เราเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า
้
เอาไหมคะอ่ะลูกค้าเอาไหมถ้ากระปุกหนึ่งเก้าสิบเก้า
ทานบ่อยก็ได้
เอาแหละ
เพราะว่าเพราะว่า
อืม
อืม
ปกติอะคือไม่เคยแยกขาย
อืม
อืม
อืมเราจะขายแบบเป็นเซตเลยสามกระปุก
เป็นเซตหนึ่งเดือนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าบางทีถ้าลูกค้าไม่เคยกินก็อาจจะให้เขาลองก่อน
ได้ครับ
อืม
เนาะให้เขาลองก่อน
ก็ก็บางคนแบบว่าในในในเรื่องการการถ่ายอย่างเงี้ยบางทีว่าสามสี่วันอาจจะถ่ายทีอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบกินอาจจะแบบว่าทีๆหน่อยแต่
เออ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคนแบบถ่ายปกติอยู่แล้วก็กินแบบไม่ต้องกินทุกวันก็ได้
ใช
ค่ะ
นะครับ
่
ถ้าใครมองว่าสามกระปุกคุ้มกว่าเอาสามกระปุกเลย
จริงนี่ว่าสามกระปุกคุ้มกว่า
ใช่ครับ
ใช่ แต่ว่า
แต่ถ้าใครอยากทดลองนะพี่เจนเนาะ
ใช่เราพิเศษให้ นี่เราดิวสดกันเลย
จริงสดจริงตอนนี้
เออป้าน้อยเตรียมดึงตะกร้าลูกค้าเนี่ยค่ะ เอาหนึ่งกระปุกเก้าเก้า
อื้อหือ
เอาล่ะ
เอาละกะทิเอาละ
เดี๋ยวชดเวลาให้ด้วยเลย
เดี๋ยวทดเวลาให้ด้วยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณ
เออ
ขอบคุณค่ะ
มากครับ
เห็นไหม
เอาดิวสด
เราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแล้วก็อยากให้เจ้าของแบรนด์เพื่อจะได้กระจายให้ทุกคน
ขอบคุณมากเลย
ได้
คนไทย
ใช
ลอง
ได้ทดลอง่กัน
ใช่ครับ
อันจริงๆเห็นความเห็นความตั้งใจที่อยากจะมาด้วยเพราะจริงๆแล้วว่าเพิ่งไปหาหมอมานี่ยังอยู่
นะคะ
อืม
นี่อยู่เลยพี่เจน
นี่นะครับ
อ๋อเป็นไรอ่ะ
ไปตรวจสุขภาพมาแล้วค่า ค่าค่าในตัวสูง
อืม
อะไรเงี้ยเขาก็เลยให้ต้องฉีดยาเข้าเส้น
ไฟล้าน
มีลูกค้าเอาเราไปล่าหรอ กะทิ
พี่หาน ไม่มีกะทินิสัยดีมาก
กะทิไม่กะทิเป็นคนเรียบร้อยค่ะปกติบูมไม่เคยเจอกะทิในที่เที่ยวเลยไม่เคยเจิอกะทิแบบที่แบบนั้นเลย
จร ง จริงพี่ เจอแต่ร้านอาหาร
เอ้ย
อาหารใต
เออ เอ้อ
อืมเจอแต่ร้านอาหารเหนืออย่างแบบร้านท่าช้างอะไรเงี้ย
เอ้
เอ
เจออะไรเงี้ย
ย
ไว้เจอกันบ่อยแล้วก็
อ
กบเกย์อะไรอย่างเงี้ยคอนเซ็ปต์กบเกย์
ค่ะ
แต่แต่ปีนี้พี่เจนนี่จะไปคอนเสิร์ตพวกหนูไหมเนี่ย
เลิศ ไปสิ
เพราะปีแล้วหนูก็เต้นเยอะๆข้างๆพี่เจนนี่
สนุกนะ
อื
ปีนี้ไปอีก
ม
แต่มึงก็กลับก่อนไง
ไปอีก ก็ไลฟ์เหมือนเดิมแต่อาจจะแบบลงเร็ว
กู กูภาพตัด
อ
ขึ้น
อ่
แล้วก็ไป
ื
าเออเออ
พาบูมไปด้วย
ม
เออ
ยูหวี
ไม่ปีที่แล้วมึงก็ไปยืนอยู่ข้างกู
ใช่ตรงตรง
เออ อีห่า
มึงไม่มึงปีที่แล้วมึงก็ไปยืนอยู่ข้างกู
friend zone
เออ
เจน
อ่ะเดี๋ยวทำตะกร้าหนึ่งกระปุกให้นะจ๊
เอ
ค่ะยังไงก็
ะ
อ
ถ้าเราหนึ่งกระปุกไม่ไหวก็กดสามไปก่อน
ใช่ครับ
เนาะแล้วถ้าอยากได้หนึ่งกระปุกก็กดไปอีกหนึ่งไปเพิ่มกดไปเยอะๆ
เออ เอาเลิศเลิศเอาเลิศเลิศมาเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วอยากโดนหอมแก้ม
อ่
เอ
ประเด็นคือ
า
อ
แก้มเนี่ยมันห่างผู้ชายมานานแล้วที่จะโดนหอมถ้ามันไปโดนกลางไลฟ์พี่เจนนี่เนี่ยมันจะเป็นสาธารณะแล้วก็เป็นสักขีพยานทั้งหมด
แล้วมันก็จะเป็นไวรัล
หมื่นกว่าคนตอนนี้แบบคือ
เออ
ต้องเห็นการโดนหอมแก้ม
เออ เอาสิ เอาสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอตะกร้าก่อน
ได้ครับ
เราตะกร้าแป๊บหนึ่ง
ได้ไหมคะป้าน้อย
สักครู่นะคะ
ทำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าไม่มีตะกร้าเลยก็หนูก็เลยต้องทำซ้ำใหม่
ได้เข้าใจได้
เอางี้เดี๋ยวปรับตะกร้าสามกระปุกลงให้ค่ะ
จบ
จบได้เลย
จบ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ
เลิศ
โหดมาก
ชอบอ่ะ ใจถึงมาก
เป็นตะกร้าเดิมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปรับราคา
ได้ค่ะ
ใจถึงมาก
ก็ตอนนี้บางคนอาจได้คูปองอาจจะแบบว่าราคาลดแบบนี้
ก็คือว่าตะกร้าหนึ่งกระปุกอะไม่ได้เตรียมมา
อืม
เดี๋ยวพี่เขาจะแบบ
อืมเขาเขาตรวจสอบอยู่
ให้ราคาพิเศษอีกอืมจริงๆไม่ให้ก็ได้นะแต่อยากให้ทุกคนซื้อจริง
เพราะว่าอยากอยากเห็นพี่ทาวหอมแก้มไง
อ๋ออยากเห็น
ๆเอออยากเห็น moment อยากเห็น
อื
ได้เลย
moment
มหรือพี่เจนหอมหนู
ครับ
ฮะหนักกว่าเดิมเลยทีนี้ให้ยิวมาหอมเลยล่ะ
คิดถึงมากเลยเชื่อป่ะ
เออ จริง
วันเกิดก็ไม่ได้ไป
มันไม่ได้มา
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยใช่ไหมครับเหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย
เหลือเท่าไหร่คะ
สามกระปุกเหลือสองร้อยสามบาทอะค่ะ
ฮะ
สองร้อย
จากสองร้อย
จากเมื่อกี้สอง
บูม
อะไรนะลดไปอีกเหรอ
ร้อยแปดสิบเก้า
ต่อเวลาให้สามนาทีเลยมา
ไว้
สองร้อยสามบาท
ตอนแรกจะกระปุกละเก้าเก้าใช่ปะ
ใช่
ใช่
นี่อันนี้สามกระปุกนะครับ
อันนี้สามกระปุกสองร้อยสามบาทเท่ากับว่าได้สะเท่ากับว่าถ้ากระปุกละเก้าเก้าก็ไม่คุ้มแล้วนะ
ไม่คุ้มใช่
จบ กดเลยค่ะสามนาทีเท่านั้นแบรนด์ให้ขนาดนี้เราช้าไม่ได้แล้วจ้ะน้ำสับปะรดสำหรับ
ตกกระปุกละหกสิบเจ็ดบาทค่ะ
โอ
ว้าย
้
ราคาดีมากครับ
ไม่ใช่เก้าเก้าแล้วหกเจ็ดบาทอ่ะจะให้ไปหนูหนูซื้อ
ใครกินแซบกินดึกกินเยอะนู่นนี่นั่น
ใช่แล้ว
ใช่
กดได้เลย
คือแล้วพวกสายกินกลางคืนอย่างเงี้ยกลางคืนแบบว่าหิวโซ
เอ
ใช่แล้ว
หิวโซมาเลยแล้วอุ้ยไม่รู้จะรับผิดชอบตัวเองไงพวกนี้ต้องใช้ชีวิตแล้ว
อ เออ
ก็กินอันนี้ตัวนี้ไปพรุ่งนี้เช้ามาโอ้โห
อืม
แล้วแล้วคือนิสัยคนไทยคือชอบทานพวกนี้อยู่แล้วอ่
เอ
ใช่
านะครับ
อ
ใช่ของแซ่บ
อืม
จบนี่ตะกร้าฮอตเลยตอนนี้ตะกร้าฮอตไปที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้โห
หกร้อยบ้านนะค
โอ้
อืมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ะ ยืนยันด้วยยืนยันด้วยนะถ้าไม่ยืนยันโปรนี้ไม่มีแล้วนะแก
ใช่คือ
อันนี้โปรดิวสดหน้าไลฟ์
ใช่แล้ว
ถูกที่สุดในโลก
โอ้พี่กะทิ
เพราะว่าร้านเขาเองเขาก็ไม่ขาย
เออก็เธอไปหาพี่เขาหน่อยหนูอยากเข้ากล้อง
ได้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ด้วยเออใช่ใช่ใช่อีกนิดนึง
ได้ครับ
เออ
โอเคโอเค
ตรงนี้เหรอ
เออ
เ
คะ
ใช่มันอบอุ่นด
อออ่ะเดี๋ยวญาติผู้ใหญ่เดี๋ยวสู่ขอเลยกูเป็นญาติผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวให้
ี พิเศษมากพิเศษมากเร็วๆอีกสองนาที
เอออีก
เย
สุดท้าย
สองนาทีสุดท้ายลูก้ค้าสองนาทีสุดท้ายอยากโดนหอม
สามกระปุก
แก้ม
ถูกมาก
จังเลย
เฮ้ย
มันขาดมานานสี่เดือนแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเจนแบบว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าของช่องใช่ไหมบูม
ค่ะ
ยอดขายแสนแตกก็ให้หอมเลย
เออ
ว้า
อ่า
ย
โอเคครับ
จบ <laughs> พี่เขาแบบโอเคครับ
โอเคครับ
ได้ครับ
ดูเป็นคน
ผมจำยอมครับเงี้ยเหรอ
เรียบร้อยพูดน้อยมาก
ใช่พี่ถาแต่แล้วพี่ทาเป็นคนที่หล่อมาก
เออ
ขอบคุณ
อ่ะ
จริง
มากครับขอบคุณมากครับ
พี่ทาเวลากิน ตัวเนี้ยกินทุกวันใช่ไหมคะ
อย่างอย่างปกติแล้วเมื่อก่อนอาจจะแบบว่าการถ่ายอาจจะยากใช่ไหมครับก็ก็จะทานแบบว่าวันแบบทุกวันเลยแต่
ค่ะ
อืม
พอเราแบบปกติแล้วก็อาจจะแบบทานเป็นวันเว้นวันอย่างนี้ก็ได้
อ่างั้นก็พี่ทาวก็ทานสับปะรดวันหนึ่งทานกะทิวันหนึ่งเนาะ
อ่า
สลับกันไป โอเคไหม
โอเค
วันคู่ทานสับปะรดวันขี้ทานกะทิอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่แต่ว่าทรงเหมือนข้าราชการเลยเนาะ
เออ
ใช่ครับเป็นตำรวจครับผม
อุ้ยโอเค
ว่าแล้ว
โอเค
เดินเข้ามานี่คิดในใจว่าต้องเป็นตำรวจแน่
โอเค
ใช่ครับ
งั้นก็เชิญไอ้นี่หนูเลย
ๆเพราะ
เพื่อน
ชาแนล
ว่า
เพื่อนผมอยู่ข้างหลังเยอะนะอยู่เนี่ยเพื่อนผมอะสังเกต
ทรงเหมือนทรงเหมือนยิวเลยอะแต่
อ๋อ
เอออีเจน
ว่าทรงเดินมาคือรู้เลยว่าต้องฝึกตำรวจมาอะไรมาอยากอยากจะถามตั้งแต่แรกอะแต่เกรงใจพี่กะทิ
โอเคครับ
<laughs> แม่พี่จีนไม่ต้องเกรงใจ
เป็นของหลวงมะเนี่ยโอ้
<laughs> อุ้ยจับดูเลยค่ะเออ
เออ
มันคือหนูเล่นไล่พุ้ย
เออ เลิศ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 อ่ะกดในตะกร้าเลยนะอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะค
ครับ
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะทุกคน
ได้ครับ
ะ
วันนี้นะคะก็เอาจริงๆเป็นกำลังใจให้กับทีกับพี่ทาวด้วยเพราะว่าไม่ค่อยไม่เคยได้มาเลย
อืม
ใช่ครับ
อืม
นะคะในไลฟ์พี่เจนนี่ยังไงก็ช่วยกันกดช่วยกัน อ่ากดตะกร้าชำระเงินแล้วก็จะได้เห็นไลฟ์สดของการหอมแก้ม
เออ
หอมแก้มตรงนี้ สิอู้พูดไม่ได้อีก
นี่ เลิศเลิศเลิศใครรอ power bank รอเลยนะ
เออ เราเราเพราะแบงค์รอแป๊บหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมา
เพราะว่าเราให้ power bank ร้อยเดียวไง
จริงเหรอ
ใช่
เออ มีมอกอลิขสิทธิ์แท้
จริงเหรอ
ใช่
ร้อยเรียงไงนะ
อันนี้ให้พิเศษเองขาดทุนเองแต่ว่าคือแบบตอบแทนลูกค้าเนาะยอดขายเก้าร้อยล้านแล้วไง ใช่ไหม แล้วต้องตอบแทนไง วันนี้สามกระปุกสองร้อยสองบาทค่ะเดี๋ยว
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือสรรพคุณนะมันอาจจะพูดไม่ได้เยอะนะ
ใช
ใช่ครับพูดได้
เพราะว่า
่
ไม่เยอะ
ลูกค้าหลายท่านนะอยากรู้ว่าเอ้ยมันช่วยเรื่องอะไรเอาเป็นว่าใครกินโซเดียมใครกินพวกของจัดของแซ่บ
อ่าใช่ครับพวกของ
นะคะกดได้เลยนะคะราคาพิเศษมากนะ
กดได้เลยค่ะที่รัก
ใช่ครับ
คะสามกระปุกเป็นน้ำสับปะรดนะคะ เอฟ ซี พี่กะทิค่ะ
ขอบคุณนะคะ พิมพ์มาพร้อมกันว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหมดตัวนะคะ
อื
เอ
พิมพ์มาได้เลย
ม
อ
ถ้าจะหลอกให้หมดตัวยังไงผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยหมดตัวนะ
เอ
เออ
คะ
อชอบอ่ะ
มึงกอดน้องสาวหน่อยมึงผู้ชาย
อะ
ไปบอกว่าจะหลอกอีกกะทิให้หมดตัวล่าสุด
ใครอ่ะ
ผู้ชายแฟนหนู
ผู้ชายแฟน
แฟนเก่า
ไปพิมพ์บอกไปพิมพ์บอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนตัวเองว่าเนี่ย จะหลอกอีนี่จนหมดตัว
ใครหลอกใครกันแน่วะ
ผู้ชายเขามาหลอกเงินไง
เอาจริงเราไม่ได้โง่ปะ
อันนี้นิดนึง
โง่ไง <laughs> โง่ไง
ภาษาช่วย
ก็มีอยู่บ้าง มันมีมันเขาเรียกว่าอะไรนะ สมยอมดีกว่า
อ่า
แสดงว่าผู้ชายที่คิดแบบนั้นนะเขาก็ตีมูลค่าตัวเองเป็นเงินนะดิ
ใช่
เออ
ถูกปะผู้ชายที่คิดว่าการที่จะมาหลอกเงินผู้หญิงอ่ะแปลว่าเขาก็ตีมูลค่าของเขาเป็นเงิน
ใช
ซึ่งผู้ชายที่
่
งั้นก็ถ้าพูดให้แรงมันก็มีคำแรงอ่ะแต่อย่าพูดเลย ไม่ดีไม่ดีไม่เลิศ
หนูก็เลยบอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่มีวันหมดตัวถ้าจะหลอกหนูหมดตัวก็ไม่มีวันนั้นอ่า
เออ
แต่ตอนนี้มีตำรวจอยู่ใกล้ๆ
เอ้
ใช่
นะ
พร้อม
หรือ
ย
ดูแล
ว่าตำรวจไปจับเลย
พร้อมดูแลเสมอครับ
เออ
อุ๊ย เอากลับบ้านได้ปะเนี่ย
ไม่แล้วว่าเป็นตำรวจที่พูดเพราะด้วยนะเนี่ย
ใช
เวลาไป่จับหมวกกูจะทำยังไงวะ
เออ
ขอจับหน่อยครับ
อ่ะสมมติจับหมวกแต่พี่กะทิไม่ใส่หมวกมา
เออไม่ใส่หมวกกันน็อก
ก็
อ่ะหนูไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
ก็อาจจะต้องเป็นตักเตือนก่อนดีกว่า
โอเคโอเค
อ่
อ่า
โอเค
เตือนดีกว่าใช่
า
อืม
ครับ
แล้วถ้าแบบรอบสองรอบสามอ่ะ
นี่ไม่ควรแล้ว
อ่ะรอบแรกก่อน
ก็เป็นคนตักเตือนครับตักเตือนอาจจะแบบว่าเออสวมหมวกด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอา อืมแล้วถ้าแบบวันนี้ไม่มีหมวกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเรามีแจก
โอ
อุ้ยมีแจกเลยเหรอ
ใช่ครับหมวกใช่ครับ
้
แล้วถ้าแบบว่าวันนี้เล่น สมสิบอยู่อ่ะ
ที่เขาฉันถามไปเขา
<laughs> บ้านหนูเล่นสมสิบค่ะพี่
มีมีแค่สองร้อย
จะมายังไง
โอ้โหนี่ต้องแบบเรียกกับเราเยอะเหมือนกัน
ที่ผู้ชายเอาไป
เออเอ
เอ้ย
ขอเป็นแบบนี้
อ
ที่เขาบอกว่าพี่
หมดเลยนะ
ได้ครับ
เจน
ขอเป็นแบบนี้หมดเลยถ้าเรียกมา
ของตัวเอง
ได้ครับ
ค่ะ
หนูจะเปิดประตูแล้วปิดล็อกเลยอ่ะ
เลิศแล้ววันนี้ขอบคุณพี่กะทิกับพี่ตำรวจ
โอเคครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เจน
มาก
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเกียรติมากทำราคาพิเศษให้ด้วย
บังปังบังปัง
ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่บูมด้วยคิดถึงนะคะ
อ่า ถึงถึงนะเจ้า
ขอบคุณนะคะพี่เจน
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะไว้โอกาสหน้าเราจะมาเยี่ยมเยียนกันอีก
พี่กะทินี่แบบเอางานดีมาตำรวจจัดฟันเข้าสู่
ฉันว่าแล้วทำไมหล่อนเงียบๆมันพี่เจน บ๊ายบาย
อ่า
เจอกันค่ะ
เจอกัน
สวัสดีค่ะ
บูมตำรวจพูดน้อยจัดฟันน่ารักไหม
เริ่ม
ชอบ
เข้าสูตรไหม
จริงเหรอมัน
มึงมึงไม่มีสูตรนี้หรอ
อืม
นะคะขอบคุณนะคะ
เขาอะเขาแจ้งสต็อป